สวัสดีครับ ผู้เข้าอบรมหลักสูตร HIDA ทุกท่าน ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสจัดหลักสูตรนี้ขึ้นมา ซึ่งผมมีประสบการณ์ในการทำโครงการส่งเสริมสุขภาพเพื่อประชาชนก่อนหน้านี้ทำให้ผมอยากที่จะจัดหลักสูตรนี้ภายใต้มหาวิทยาลัย ราชภัฏสวนสุนันทา เพื่อให้ผู้เข้าอบรมได้เรียนรู้วิธีการดูแลสุขภาพด้วยตนเองและดูแลในครอบครัว ซึ่งหลักสูตรนี้ได้รับความร่วมมือจาก ท่านรองศาสตราจารย์พลเอกนายแพทย์ปิญญาทวีชัยการ ทีมและทีมงานเป็นอย่างดี ผมหวังว่าผู้เข้าอบรมทุกท่านจะรับประโยชน์ในการศึกษาหลักสูตรนี้เป็นอย่างมาก สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขในการเรียนรู้ มีสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านตลอดไปครับ
แนวโน้มของวิทยาการสุขภาพ ในยุคปัจจุบันนะ ได้เปลี่ยนไปจากการที่การรักษาโรคเป็นการป้องกันโรค การป้องกันโรคเนี่ยคงจะบอกไม่ได้ว่าศาสตร์ชนิดไหนระหว่างแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนจีนแพทย์แผนไทยประยุกต์ ดุลยภาพบำบัดหรือโฮมิโอพาธีเนี่ยอันไหนจะดีกันอันไหนจะเหมาะสมกับเรามากกันเพราะแต่ละคนเนี่ยความเหมาะสมไม่เหมือนกันแนวโน้มการรักษาภายภาคหน้าจะเป็นปัจเจกบุคคลมากขึ้นคือการดีไซน์เพื่อให้เหมาะกับคนคนนั้นและผู้เข้าศึกษาเลือกว่าอะไรที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุดนอกจากนั้นเรายังในเรื่องภาคปฏิบัติคือเราจะเป็นเวิร์กช็อปเพื่อให้คนที่เข้าศึกษาสามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้จริงๆโดยที่ ไม่ไม่ใช่เรียนแต่ภาคทฤษฎีนะครับ
ต้องบอกว่าหลักสูตรนี้เราได้นำการแพทย์แผนปัจจุบัน การแพทย์ทางเลือก ตั้งแต่การแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนจีน ดุลยภาพบำบัด และโฮมิโอพาธีซึ่งนำมาเปิดมุมมองหลายๆศาสตร์ เพื่อให้แต่ละท่านที่ได้เข้าเรียนหลักสูตรนี้ ได้ทราบถึงข้อดีข้อเสีย ดังนั้นเวทีหลักสูตรนี้จะทำให้ท่านรู้ว่าการรักษาแบบไหนจะดีที่สุดสำหรับตัวท่าน